ดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft กัน เอ้ย วันนี้เราอยู่กันในช่องมะเขือเทศ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ Minecraft a Winner เออว่าแต่ที่ปรับกลับอยู่ไหนวะ <laughs> ช่าง โอเค ก่อนอื่นเราก็ create map เลย ว่าแต่กล่องเราไปไหน ต้องขึ้นไปดู กล่องเรามันไปไหนอะทุกคน <laughs> กล่องหาย เกิดมาท่ามกลางภูเขาเลยนะครับ กล่องอยู่ไหน เราเช็ดกล่องไว้นะ โอ๊ย โอเค เจอกล่องแล้ว จังหวะนี้เราก็เอาขวานมาแล้วก็อบตครับ ย่อมาจากเอาทุกบาททุกสตางค์นั่นเอง เออไม้เราก็มีละ เขาทำกันเลย เราได้ทอสฟรีมาสองอัน อุ้ย รู้สึกว่าถ้ำนี้มันไม่มีอะไรเลยนี่หว่า ช่างเหอะถือว่าเป็นการสำรวจ นักสำรวจที่แท้จริงย่อมไม่ย่อท้อ แต่ตอนนี้กูคิดว่ากูเริ่มจะย่อท้อแล้วล่ะ เฮ้ยหมาเต็มเลย อนาคตเราได้เลี้ยงหมากันแน่ ในถ้ำน่ากลัว ออกก่อนออกก่อน ไม่ได้ออกจากเกมใจเย็นทุกคนอย่าเพิ่งปิดคลิป <laughs> เราต้องขึ้นไปบนภูเขานะ ผมกะจะสร้างบ้านแบบริมภูเขาอะให้แบบดูเท่ๆเลยนู่นนู่นนู่นเดี๋ยวจะสร้างบ้านบนนู่นนู่นนู่นเอาให้แบบไม่มีใครแตะถึงอะ ตอนนี้คนดูกำลังบอกว่าฝันเฟื่อง คิดไปเอง เหงาอ่ะ โคตรโคตร โคตร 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 คลิปนี้ดูน่าเบื่อมากเลย แล้วช่วงนี้เสียงผมก็ไม่ค่อยดีนะครับ เป็นอะไรไม่รู้ ไอคลิปทำมะม่วงยังกับโจร ดูชุดที่ผมใส่ดิ ยังกับโจรอะ ว่าแต่เราจะขึ้นตรงนี้ทำไม นั่นน่ะสิจะขึ้นทำไม อ๋อแล้วทีมผมจะบอกนะว่าทีมงานผมอะมี3คน ทีมงานเยอะปะล่ะ นี่ ก่อนอื่นเลยคนแรกชื่อมะเขือเทศ คนที่สองชื่อมะเขือเทศ คนที่สามชื่อมะเขือเทศหรือผมเอง ทำเองหมดเลย ทำทุกอย่าง ไอ้มะเขือเทศคนแรกมีหน้าที่ตัดต่อ มะเขือเทศคนที่สองมีหน้าที่วาดรูปครับ มะเขือเทศคนที่สาม มีหน้าที่เล่นเกมครับ ทำเองหมดทุกอย่าง โอ้ยหาถ้ำว้าย ตอนนี้กำลังหาถ้ำอยู่นะครับ ว่าแต่ทุกคนเห็นมันผมไหม <laughs> ดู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  ก้อนหินลอยได้ โอเค เราขอคราฟทรอสก่อน ทอสสำคัญมากครับทุกคนในการลงเหมืองเพราะเราจะได้มองเห็น ถ้ำมืดๆไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นแร่นะคือผมจะปักไฟก่อน นะครับ เป็นอันดับแรก มาหาแร่กัน วูถ่านเพียบ คือตอนเนี้ย ถ่านเหมือนไม่สำคัญแต่สำคัญมากนะครับช่วงแรกๆที่เราเล่น เราก็เก็บถ่านไว้ เอาเลเวลจากถ่านนี่แหละ นะครับ โอ้ยว่าแต่แมวมันมานั่งขู่อะไรกัน ฟุบ เฮ้ยในนั้นมีอะไรป่ะ ระแวง นี่เป็นเสียงมันแมงมุมอะ แมงมุมครับไม่ใช่แมงมุม โอ้ยขึ้นก่อน เฮ้ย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  เพื่อ ปักไฟเพื่อความสว่าง ฮะตรงนี้โพรงโง่ๆเลยเหรอ โพรงดักควาย อุ้ยตรงนี้มีถ้ำนึงลองไปดูนะ คนขอให้เจอแร่ ไม่มีแร่เลยเหรอ เฮ้ยมันอาจอยู่บนเพดานโอเคไม่อยู่แล้วล่ะ ว่าแต่ผมจะหาที่พักอาศัยอยู่ยังไงอะ ว้า ว่าแต่ผมจะหาที่อยู่ยังไง ไม่รู้จะอยู่ยังไง ปักไฟแถวนี้ไปก่อนแล้วกัน คือผมบอกว่าอยากอยู่ภูเขาสูงๆใช่ไหม โอเค ปีนภูเขาก่อน มนุษย์หินฟินสโตน ฮะฟินสโตน ไม่ใช่ฟินสโตน สโตนนั่นมันหิน โอเค ถ่าน8ก้อน ว่าแต่ผมจะสร้างบ้านจากอะไร เดี๋ยวน่าจะสร้างบ้านจากไม้นะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีไม้ <gasps> ไม่ เรายังไม่มีไม้ โอเค ขุดต้นไม้บนนี้เลยละกัน ทุกคน ความแย่ของเรา ดูดิ โอ้โห อดข้าวอดน้ำมันอย่างมาก กินแอปเปิ้ล เนื้อวัวที่เรายังไม่กินก็เพราะว่ามันยัง ต้องเอาไปย่างก่อน ไม่ใช่ว่ามันกินไม่ได้นะ คือถ้าย่างแล้วมันจะคุ้มกว่า ย่างแล้วมันได้สารอาหารเยอะกว่าครับ มีวิตามินแคลเซียมทุย อย่าไปหาสาระจากในช่องนี้มากครับ เหมือนกำลังด่าช่องตัวเองอยู่เลย ว้าว นะครับ โอ้ นี่ แปะไฟนะครับ ซอมบี้จะได้ไม่เกิด พี่บีเดอะสกาจะได้ไม่เกิดครับ ผมจะเกิดแทน <laughs> ผมจะมาดังแทนพี่บี้เองหยอกนะ โอเค ชอบหิมะจังเลย แต่เดี๋ยวเราก็ต้องเกลี่ยหิมะออกครับ นี่แล้วกัน ครับ เฮ้ย ผมสร้างแบบ บ้านติดหน้าผาดีกว่า แบบ บ้านสวยๆเลย ติดหน้าผา <laughs> คิดไปไกลแล้วครับตอนนี้ กี่นาทีแล้วเนี่ย 8 นาที โอเค โอ้ย เฮ้ย ตรงนี้ยังไม่ได้แปะไฟ ก็แปะไฟไป ไฟ เอาไฟไป ไฟ คือเราที่เราแปะไฟนี่ดีอะ คือมันปลอดภัย ถ้าแปะไฟแล้ว รู้สึกโอย รู้สึกมันมีต้นไม้มาติดหัวครับ นี่เหรอ ตรงนี้เหรอ ที่เราจะสร้างบ้านกันนะ อุดมสมบูรณ์ดีนี่ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านตรงนี้แหละ นะครับ โดยไม้ที่ผมใช้จะเป็นไม้แบบ เนี่ย ไม้เนี่ย ไม้น้ำตาล ผมจะเรียกว่าไม้น้ำตาล ทำไมผมจะเรียกว่าไม้น้ำตาลก็เรื่องของผม คุณเสือกอะไร หยอกนะ เฮ้ย ทำไมผมรู้สึกว่า ตัวละครผมมันอดข้าวอดน้ำจัง ไม่รู้จะสร้างบ้านตรงไหน ตรงที่มันเรียบๆอะต้องหาพื้นที่ เนี่ย เห็นไหมสร้างบ้านมันเป็นอย่างเงี้ยหาพื้นที่ไม่ได้ โอเค จำไว้นะไอ้มะเขือเทศ ทะเลาะกับตัวเอง เฮ้ยทุกคน ผมรู้แล้วผมจะสร้างบ้านตรงไหน หรือเปล่าวะ ไม่ค่อยมั่นใจ สร้างบ้านตรงไหนดี เจ้าแก่เจ้าหมูบอกหน่อย คนบ้าอะไรคุยกับแก่กับหมู บ้าเนี่ย ผมจะสร้างบ้านตรงนี้นะ ขอขุด ของแง่ต้นไม้ตรงนี้ออกก่อน โอเคครับ ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะสร้างบ้านตรงนี้แหละ ขอโต๊ะครับอันนึง เขาไม่ได้เรียกว่าโต๊ะครับดิเขาเรียกว่า crafting table พูดดีด้วย โต๊ะครับแต่ผมเรียก crafting table เราก็จะเกลี่ยหิมะออกนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านอยู่แถวนี้ เฮ้ยหมูหลบดิ เดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบ snowball ก้อน แล้วก็มาแบบ มาทำเป็น ปราสาททรายยิ่งใหญ่หยอก บ้านจาก snowball ก็น่าสนใจนะ แต่ถ้าเราจะทำบ้านจาก snowball เราก็ต้องมีที่ปั๊ม snowball ซึ่ง อันนี้คืออะไร beetroot seed โอเค ช่างมัน บีทรูทเหรอ บีทรูทเราไม่กิน เราชอบกินของแพงหยอก บ้านผมไม่รวยกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้างค้างค้างใจเย็น โอเค ชึบชึบ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เราจะขุดจนถึงโต๊ะคราฟนี่เลย โต๊ะคราฟก็ต้องมีอะไร โต๊ะค่ะ เนี่ยนะ โต๊ะคราฟก็ต้องมีโต๊ะค่ะนะครับ ทุย เป็นมุกที่แป๊ดสุดๆ แต่ก็ยังจะเล่น เหมือนไอ้มุกทำลายเพื่อนอะ นายรู้จัก นายช่วยสาธิตเคมีมาให้ฉันหน่อยสิ เออ ฉันไม่รู้อ่ะเพื่อน นายรู้เหรอ มันคือการลาจากยังไงล่ะ เพราะว่าการลาจากนะ นายหันกลับไปที่เดิม นายก็ไม่เจอเขาแล้ว <laughs> เป็นไงทุกคน มุกผม เอาไปแกล้งเพื่อนกันได้นะ แต่ระวังเพื่อนเสียใจนะ ถ้าเพื่อนเสียใจผมไม่รับประกัน โอ๊ย พวกนี้มันพังง่ายพังเงยจังเลย โอเค ผมได้พลั่วใหม่แล้ว คลิปนี้เราต้องมีบ้าน นี่นะทุกคน เออว่ะ ถ้าผมสร้างบ้านแบบ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 3 3 3 2 6 3 3 9 9 แล้วก็ 10 11 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ผมต้องมีบล็อก snowball ต้อง 20 ลูกนะ ไหน โอเค คลิปนี้ก็ปูพื้นฐานบ้านไปก่อน แล้วคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย บาย